เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
อร่อยจริง แป้งเอาจานมา เทเลย ยังเอาคืน บ่ได้เทใส่เขาหรอก เทให้เขาเจ้าเบิงหนนา เทยังดีเทกุ้งเนาะ เทกุ้ง นี่ โอ้ยแน่นมากดูสิ มันอัดแน่นมากหนูเทไม่ออกอ่ะต้องเอาช้อนอันนี้เอาอ่ะ เห็นไหม
ยังสิ กุ้งเป็นตัวเลย
ใช่กุ้งเป็นตัวเป็นตัวเลยพี่ๆดู โอ้โหได้เยอะมากได้เยอะมาก ดู ได้เยอะมากเห็นกุ้งปะ เนี่ยอร่อยมากกินกับข้าวเจ้านะคะร้อนๆ กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆพี่ๆแล้วกับไข่ต้ม แซ่บ อีหลี จานใหญ่มากใช่มันแบบ <laughs> มันอัดแน่นอะมันกระปุกใหญ่นะคะบางคนว่าอุ้ยทำไมราคานี้อะไรเงี้ย110 กรัมกระปุกใหญ่เลย กระปุกใหญ่เลยนะคะ จิ้มเลยจิ้มเอาเลย3กระปุกจาก237 บาทให้199พี่ๆให้199ราคาคือถูกมาก ซื้อไข่รอ1แผงจะกินกับไข่เจียวไข่เจียวก็ได้ไข่ต้มก็ได้ ข้าวสวยร้อนๆ โคตรหอมอะ ดมปะหอมปะคะ หอมมากกุ้งอะ
เออมันหอมกระเทียมด้วย
หอมกระเทียมหอมกุ้ง กดจิ้มเลยนะคะอันนี้คือกุ้งกรอบนะ ปลาร้ากรอบก็จะมีใบมะกรูดด้วย กินก็พัก กินก็พักก็ได้แซ่บเลยแล้วก็กะปิกรอบนี่สิเป็นส่วนผสมของปลาดุกฟูนะคะส่วนผสมของปลาดุกฟู กับกะปิย่าง อันนี้ก็อร่อยหอมกะปิ หอมกะปิ
ผัดใส่กัน
ผัดใส่กันหิวแล้วจ้าน่ากิน อร่อยนะ กดจิ้มในตะกร้าเลย ไอ้เต้าอ้วน แซ่บเด้ อร่อย ให้บอกว่าอาจารย์สุบินชอบรสนี้ รสกุ้ง อร่อย กินกับข้าวพอดี ตักคืนกันเด้อ คลุกกับข้าวโอ้ยแซ่บ เทเบิ่งแล้วก็ตักคืนเสียดาย ดู ได้เยอะมาก กระปุกใหญ่ เผ็ดบ่เผ็ดอยู่ค่ะ เผ็ดอยู่ แต่ว่าบ่ได้เผ็ดแห้งแบบยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเผ็ดกินได้ เผ็ดแซ่บๆ เผ็ดแซ่บๆบ่แม่นเผ็ดแบบกินบ่ได้เด้ เผ็ดกินได้เผ็ดแซ่บเพราะหนูก็กินได้เพราะหนูก็บ่กินเผ็ดคือกัน เนี่ย อันนี้กินไปแล้วครึ่งเกือบครึ่ง มันอัดแน่นคักว่าเขาเจ้าอัดลงสิล่ะ ทุกคน แซ่บ กดจิ้มในตะกร้าเลยค่ะ ราคาถูกมากนะคะ จิ้มเอาเลย สั่งแล้วค่ะ3กระปุกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มันจะหมดแล้วนะเนี่ย พี่ๆมันเหลืออีกไม่ถึง30กระปุกแล้วนะเนี่ย จะหมดแล้ว มันจะหมดแล้วค่ะ จะหมดแล้วค่ะ
ปลาร้ากรอบอะหมดแล้วตะกร้า อันสามกระปุกอะ
บ่
ใช่
แต่ว่าขารถยังยืนบ่ กดขารถเลย ปลาร้ากรอบขารถ คาโล20 วิแล้วค่ะ